สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับแอดมีประเด็นที่น่าสนใจประมาณ สองถึงสาม ประเด็นในคลิปนี้นะครับจะมาชวนเพื่อนๆคุยกัน ประเด็นแรกก็จะเป็นประเด็นที่มีแฟนๆชาวเน็ตเนี่ยเขาเอาประเด็นที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเนี่ยเขาเอามาต่อยอดคุยกันในเรื่องที่มันน่าสนใจมากๆเอามาฝากกันเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะจ๊ะแต่ก็ไม่ต้องเชื่อแอดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพราะแอดเห็นว่ามันดูน่าจะมีประโยชน์ก็เลยเอามาอ่านให้ฟังด้วยนะกับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็จะเป็นประเด็นที่น้องลิซ่าของเราอัพรูปแมวนู่นนี่นั่นนั่นแหละแต่มันมีความหมายแฝงอะไรบางอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาเจาะลึกกันนะจ๊ะส่วนอีกประเด็นสุดท้ายนะครับหลังๆคลิปเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่แอดจะพูดคุยกับเพื่อนๆที่เป็นแฟนช่องเท่านั้นนะจ๊ะเป็นการคุยแบบ Exclusive เกี่ยวกับคลิปเมื่อวานนี้นะครับที่อาจจะแบบมีความแบบดราม่าอะไรแอดตกใจมากๆนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูช่องแอดเป็นประจำก็อย่าลืมดูตรงนั้นกันด้วยนะอ่ะเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยกันแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่โพสต์หนึ่งเขาบอกว่าคอนเสิร์ต bornpink World Tour ของ blackpink ถือเป็นทัวร์ของศิลปินของเอเชียที่ทำรายได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการโดยมีรายได้รวมๆอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองจ้ะหรือประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยนะเพื่อนๆนะซึ่งนับจากสถิติรอบการแสดงเพียง ห้าสิบหก จาก หกสิบแปด โชว์พออ่านเฉยๆเนี่ยเราก็ดีใจอุ๊ยตายแล้วมีสถิติแบบนี้ดีใจจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคอมเมนต์ข้างล่างนี่สิจ๊ะเขามาต่อยอดเพิ่มเติมเขาบอกว่าถ้านับครบถ้วนทุกรอบแล้วจะได้หมื่นกว่าล้านแล้วหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วสี่สาวจะได้ส่วนแบ่งคนละเท่าไหร่คนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านไหมและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ยังไม่มีการแบ่งรายได้ให้สาวๆทำให้สัญญายังคงคาราคาซังจบไม่ลงถ้าฝ่ายใดประกาศแยกย้ายก็มีปัญหาเรื่องรายได้ยังไม่ได้แบ่งและกูก็จะยังไม่แบ่งอะไรแบบนี้เหมือนเป็นการดึงเชงกันระหว่างค่ายหรือเปล่าที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันยังแบบ ออกมาพูดก็ไม่ได้สาวๆก็ยังประกาศไม่ได้แต่ว่าแสดงตัวแล้วนะแต่ทุกคนนะแสดงตัวชัดเจนแล้วว่าเออฉันจะไปแล้วแหละฉันอิสระขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีสมาชิกบางคนแอดไม่ขอเจาะจงชื่อกันละกันที่ยังเซ็นสัญญาต่อกับ YG หรือไม่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะแต่แอดมองว่าเรื่องนี้มันน่าคิดเพราะว่าการดึงเชงที่รายได้ของสาวๆควรจะแบ่งมาได้แล้วทำไมถึงไม่แบ่งหรือว่าที่หุ้นร่วงตอนนี้มันมีผลที่ว่าจะต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะต้องเก็บรายได้ไว้ก่อนไม่นั้นเราจะทำอะไรต่อไปไม่ได้ Baby Monster ก็ต้องใช้เงินโปรโมทอีกเยอะแยะในการโปรโมทวงสัญญา blackpink ก็ต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เราเลยต้องเก็บรายได้ไว้ก่อนเพื่อกอบกู้หน้าบริษัทนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าอย่าลืมนะจ๊ะว่าหุ้นร่วงหุ้นร่วงทุกวันเนี่ยมันยิ่งมีผลเสียมากกว่าเดิมแต่อีกนัยยะหนึ่งก็พอเข้าใจแหละถ้าประกาศว่าน้องลิซ่าของเราไม่ต่อสัญญาหรือสาวๆมากกว่าหนึ่งคนไม่ต่อสัญญาบริษัทหุ้นน่าจะร่วงมากกว่านี้แล้วถ้าเกิดบริษัทมั่นใจในตัวน้องใหม่จริงก็น่าจะแบบเปิดตัววงไปตั้งนานแล้วจ้ะว่าโอ๊ยถ้าเกิดเปิดตัวเนี่ยฉันต้องได้รายได้คืนแน่นอนแต่ทำไมยังดึงเชนแล้วก็ใช้โรคเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆละจ้ะทำไมไม่เดบิวต์สักทีแต่ล่าสุดก็มีการปล่อยโปสเตอร์มายั่วก่อนแต่อย่างที่รู้นะเพื่อนๆปล่อยโปสเตอร์ไม่ได้หมายความว่าจะเดบิวต์อาทิตย์หน้านี้ซะหน่อยนะนะอาจจะต้องใช้เวลาถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวกว่าจะได้เดบิวต์นะจ๊ะแล้วไหนจะมีประเด็นที่พี่หยางของเรานั้นนะจ๊ะโดนฟ้องอยู่ณตอนนี้ปัจจุบันมันทำให้หัวเรือใหญ่หนึ่งคนที่มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจเนี่ยยังไม่อยู่ในสถานะที่พร้อมจะทำการตัดสินใจด้วยนั่นเองทำให้ตอนนี้ YG ก็คงจะแบบ ระส่ำระสายไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะและเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับเรื่องแรกยังไงกันบ้าง สามารถบอกแอดกันได้นะจ๊ะซึ่งแอดมองว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักพอสมควรเลยที่ทำให้ YG ก็ยังเหมือนขาแข็งก้าวตัดสินใจเดินไปทางไหนไม่ได้นั่นเองครับอ่ะจบเรื่องแรกไปแล้วนะจ๊ะมาดูที่เรื่องต่อมาที่โนริซ่าของเรานั้นอัพภาพแมวจ้าน่ารักน่ารักอัพภาพน้องแมวน้องหมา L Family มาเจอกันก็จะชิลประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราก็ต้องมองว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาหรือห่วงน้องลิซ่ามากนักเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องลิซ่าของเราไม่สบายใจมากพอนะจ๊ะโอ้โหไม่มีทางมาลงรูปแมวรูปหมานะจ๊ะอย่างที่แอดเคยไปฟังๆมาไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าแฟนคลับน้องลิซ่าที่ตามมานานเนี่ยจะรู้ว่าเวลาน้องลิซ่าอัพรูปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยมันมีนัยสำคัญทางด้านการเศร้าหรือว่าความสุขมากกว่าปกตินั่นเองซึ่งถ้าน้องลิซ่าเนี่ยสบายใจมากพอที่จะมาลงรูปน้องเหล่าสัตว์ L Family ในรอบนี้นะจ๊ะในท่าน่ารักต่างๆเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่น้องลิซ่าในตอนนี้แบบอุ้ยสบายใจไม่ต้องห่วงหนูนะคะหนูมาลงรูปน้องแมวน้องหมาแล้วหนูกลับบ้านมาดูน้องแมวน้องหมาถึงหนูจะซื้อบ้านในเกาหลีก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะต่อในเกาหลีเสมอไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็แบบซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ซื้อไว้เก็บน้องแมวน้องหมาก็ได้ซื้อไว้เก็บรางวัลอีกเป็นร้อยๆถ้วยก็ได้หรือจะไปซื้อบ้านประเทศอื่นก็ไม่มีขีดจำกัดสำหรับน้องลิซ่าอีกต่อไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ใจสำหรับคนที่บอกแอดแต่น้องลิซ่าซื้อบ้านในเกาหลีนะสมัยก่อนแอดก็คิดอย่างนั้นแต่พอเราเห็นพัฒนาการแล้วเห็นการก้าวกระโดดของน้องลิซ่าหรือว่าเห็นความคิดความอ่านต่างๆหรือการกระทำในช่วงหลังๆที่น้องลิซ่าเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจมีในส่วนของการตัดสินใจรับงานเดี่ยวของตัวเองมากขึ้นแอดก็มั่นใจว่าบ้านเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้จ้าถ้าสบายใจนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งการที่มีบ้านอยู่ในเกาหลีก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปผูกติดกับคนเกาหลีเสมอไปนะจ๊ะเอาละจ้าทีนี้ก็มาถึงประเด็นการเคลียร์ใจในคลิปเมื่อวานก็คือประเด็นแรกก่อนละกันเอาแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนๆนะก็คือประเด็นน้องลิซ่ากับพ่อเฟเดริกที่พากันไปที่บ้านหรือโรงแรมหรือเปล่าซึ่งเอ็ดมองว่าเรื่องนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งโรงแรมหรือฝั่งบ้านเพราะว่าพอเรามาดูดีๆมาไล่ดีๆนะรูปภาพที่เหล่าหลานๆของคุณเฟเดริกจริงหรือเปล่าซึ่งชื่อว่าบายน้องเนว่าหรืออะไรก็ตามซึ่งเอ็ดก็อาจจะไม่ได้ไปรู้จักหลานของเขาจะเป็นการส่วนตัวนะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นภาพจริงแล้วแปะบนกำแพงของโรงแรมได้เนี่ยเออมันก็น่าคิดเพราะมีคอมเมนต์มาบอกแอดว่าแอดมันจะแปะบนโรงแรมได้ยังไงโรงแรมชั้นหรูระดับต้นๆของฝรั่งเศสเลยนะจะมาแปะบนกำแพงเล่นๆได้ยังไงแต่มันก็มีอีกใบหนึ่งที่เป็นโบชัวที่เขียนว่า for your room อะไรเงี้ยเหมือนอาจจะมีการเอากระดาษแผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนั้นเนี่ยอาจจะกลับไปแปะที่ห้องของคุณหรืออาจจะเอากลับบ้านได้อ่ะมันก็มีนัยสำคัญว่าอาจจะเป็นไปได้ที่พี่เฟเดริกของเราอาจจะพาน้องลิซ่าไปเยี่ยมบ้านก็ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่มีอะไร confirm แอดขอไม่ confirm นะเพราะว่ายังไงตรงนี้เราไม่เห็นวิดีโอชัดเจนเราเห็นภาพนิ่งอย่างเงี้ยอยู่ดีๆจะไปตีความอย่างนั้นอย่างนี้ไปเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ซึ่งมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันที่จะเป็นกำแพงโรงแรมเพราะอะไรเพราะว่าโรงแรมเนี่ยเขาอาจจะมีโซนที่ให้เด็กๆวาดรูปโชว์ผลงานก็ได้เหมือนกันโรงแรมหรูไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใจกว้างกับเด็กๆนะจ๊ะและอย่างหนึ่งเด็กๆเนี่ยเขามาจากตระกูลอะไรมาจากตระกูลที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นโรงแรมอาจจะให้อภิสิทธิ์อะไรก็ได้มันก็ได้ทั้งสองฝั่งเลยจ้ะแต่สิ่งที่แอด confirm ได้คือข้อมูลเมื่อวานที่ว่ากระดาษแผ่นนี้เนี่ยเป็นของโรงแรมเรอบิสโทเนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่นอนเพราะสัญลักษณ์ต่างๆแล้วก็มุมน้องแมวเนี่ยมันมีจริงจริงๆนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้แค่ประมาณนี้ก็แล้วกันจ้ะส่วนอีกประเด็นหนึ่งของน้องเจเจเนี่ยก็ขอมาเคลียร์กันนิดนึงเพราะแอดเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขามีปัญหากันขนาดไหนนะจ๊ะ อาจจะพอรู้ว่ามีปัญหากันมาบ้างแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแต่พอไปอ่านคอมเมนต์เมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกมันมีบางเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่ๆเหมือนกันซึ่งแอดไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ติดตามเพราะตรงๆนะแฟนเจเจอย่าโกรธแอดก็แล้วกันน้องคือไม่ได้ติดตามน้องเจเจมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะจ๊ะแล้วก็แค่รู้ว่าเขาเป็นเออเป็นดาราในประเทศไทยคือเห็นหน้าผ่านหูผ่านตาผ่านโฆษณาผ่านหนังบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยไม่ได้ไปตามข่าวหรือว่าคือไปรู้อะไรของเขาขนาดนั้นก็แล้วกันแต่พอตอนนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากน้องๆในช่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคนั้นต่อไปจะได้ไม่ต้องนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเด็นอ่อนไหวนี้แต่สิ่งที่แอดยังขอยืนยันสิ่งเดิมก็คือการที่ศิลปินที่อาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เจเจถ้าเกิดสมมติไม่เคยไม่ชอบน้องลิซ่าและถ้าเกิดในอนาคตน้องลิซ่าไปอยู่ด้วยกันไปเจอกับคนที่ไม่ชอบก็เราไม่ต้องไประแวงขนาดนั้นก็คิดซะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตแล้วน้องลิซ่าของเราดีมากพอที่จะไปซื้อใจคนเหล่านั้นเนี่ยที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสน้องลิซ่าจริงๆบางคนอย่างอย่างแอดเนี่ยก็ยังไม่เคยไปสัมผัสน้องลิซ่าจริงๆเนี่ยก็ยังชอบน้องลิซ่าเลยแล้วคนที่ไปเจอน้องลิซ่าตัวเป็นๆเนี่ยจะไม่ตกหลุมรักได้ยังไงนะจ๊ะอาจจะตกหลุมรักจนงอหัวไม่ขึ้นแล้วเราก็ต้องต้อนรับเขาเข้าสู่ด้อมของเราอย่าไปว่าเขานะน้องลิซ่าจะได้มีแฟนคลับเพิ่มเติมเวลามีผลงานอะไรก็อัพภาพคู่กันก็อย่าไปมองเขาในแง่ไม่ดีเรามองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะจ๊ะเราจะได้มีความสุขนะเรามองน้องลิซ่าเราเชียร์น้องลิซ่ากันไปนะจ๊ะซึ่งถ้าเกิดเขาจะอัพภาพคู่กับน้องลิซ่าแล้วได้ยอดไลค์เยอะก็แค่โพสต์เดียวแหละสุดท้ายแล้วในตัวเขาเองก็จะขายตัวเขาเองเพื่อนๆและน้องลิซ่าของเราก็มีพลังออร่ามากพอที่จะเฉิดฉายด้วยตัวเองได้เช่นกันไม่ต้องกลัวใครจะมาเกาะจ้าไม่มีใครเกาะได้ถาวรหรอกเกาะได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละถ้าสมมติใครมันจะเกาะอะนะแอดจะขอเปรียบน้องลิซ่าของเรานั้นเป็นดั่งดวงอาทิตย์แล้วกันนะจ๊ะใครจะเป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์อะไรที่รายล้อมหรือโคจรรอบตัวน้องลิซ่าเนี่ยก็ไม่สามารถเอาแสงไปได้อย่างแท้จริงหรอกจ้ามาได้แค่ชั่วครู่ชั่วยามเพราะถ้าเขาอยากเป็นพระอาทิตย์เหมือนน้องลิซ่าเขาก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นดวงอาทิตย์เองนั่นเองนะจ๊ะไอ้ยะดีไปอีกโอเคก็คิดว่าจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะอ่ะแล้วก่อนจากกันไปไหนๆก็มากันแล้วนะจ๊ะมาชวน stream กันนิดนึงปัจจุบันนี้เพลงลาลิซาเพลง Money เพลง เอส จี เพลงชุงก็ยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สนับสนุนน้องลิซ่าโดยตรงถึงจะอยู่กับค่าย YG หรือไม่อยู่กับค่าย YG ก็ตามทีนะจ๊ะแต่ยังไงผลงานนี้ก็มีชื่อน้องลิซ่าของเราอยู่ก็ไปสนับสนุนเพื่อให้น้องลิซ่าเนี่ยได้สถิติใหม่ของเพลง Money หนึ่งพัน ล้านใน YouTube กันด้วยนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้อย่าลืมนะจ๊ะถ้าเกิดใครคิดว่านั่งอยู่บ้านเบื่อๆเนี่ยก็กดลิงก์ Shopee แอดใต้คลิปเนี่ยไปอุดหนุนร้านเพื่อนแอดได้และถ้าเกิดกดลิงก์นี้ก็จะเป็นการอุดหนุนแอดทางอ้อมสนับสนุนคนทำคลิปคนนี้กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวนี้มายาวทุกคลิปกันเลยทีเดียวนะ